ทำเลทอง เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่เอาเข้าจริงกลายเป็นเรื่องปวดหัวมาก นั่นคือการที่ทางเรือนจำพะเยาจะจัดห้องธรรมะให้กับผู้เข้ารับการอบรม ได้มานอนรวมกันในห้องธรรมะ เพื่อจะได้สะดวกในการสวดมนต์เจริญภาวนา หรือการสนทนาธรรมระหว่างผู้ต้องขังด้วยกัน จึงจำเป็นต้องโยกย้ายผู้ต้องขังที่อยู่ในห้องที่จะถูกเลือกให้ไปอยู่ห้องอื่น แล้วเอาผู้ที่ผ่านการอบรมเข้าไปอยู่แทน เมื่อมีการหารือเรื่องนี้ในหมู่ผู้เข้ารับการอบรมรุ่น2ของพวกผู้ชายที่มีประมาณ 20 คนเศษ ซึ่งเมื่อรวมกับรุ่นที่1อีก 11 คน ก็ยังมีจำนวนไม่เพียงพอ เพราะโดยปกติเรือนนอนแต่ละห้องจะต้องมีจำนวนประมาณ 100-120 คน แต่ในกรณีห้องธรรมะนั้น ทางผู้บัญชาการเรือนจำได้ให้นโยบายว่า หากมีผู้ผ่านการอบรมสัก 80 คน ก็จะจัดห้องให้เลย ไม่ต้องรอให้ครบร้อย ปรากฏว่าในวันรุ่งขึ้น มีผู้มาลงชื่อสมัคร ขอเข้ารับการอบรมรุ่นที่3 ประมาณ 40 กว่าคน ซึ่งเมื่อรวมกับรุ่น1รุ่น2แล้ว ก็จะได้จำนวนประมาณ 80 คนตามสูตร ระหว่างการอบรมรุ่นที่3 จึงได้มีการรวมรุ่น เพื่อจะโหวตกันว่าจะเลือกห้องไหนเป็นห้องธรรมะดี ปรากฏว่ารุ่น3เกือบทั้งหมดมาจากห้อง 2/3 ซึ่งเมื่อรวมกับรุ่น1และรุ่น2ซึ่งมีผู้ที่อยู่ห้อง 2/3 อีกประมาณ 4-5 คน เสียงส่วนใหญ่เกือบ 40 เสียง จึงโหวตให้ใช้ห้อง 2/3 เป็นห้องธรรมะ เรื่องน่าจะลงเอยแบบ happy ending แต่เมื่อมีการช่วยกันร่างระเบียบในการปฏิบัติธรรมในแต่ละวันในเรือนนอนขึ้นมา ปรากฏว่าจะมีการต่อรองหรือเกี่ยงงอนจากเสียงส่วนใหญ่ คือพวกรุ่นที่3มาจากห้อง 2/3 ตลอดเวลา ซึ่งในตอนหลังความลับจึงถูกเปิดเผยว่า การสมัครเข้ารับการอบรมรุ่นที่3ของพวกที่อยู่ห้อง 2/3 นั้น เกิดจากการได้รับทราบข้อมูลจากเพื่อนรุ่น1และรุ่น2ที่อยู่ห้อง 2/3 ว่าจะมีการเลือกห้องธรรมะ เมื่อผู้ที่ผ่านการอบรมมีจำนวนประมาณ 80 คน จึงเกิดความคิดอันแยบยลจากคนเกือบ 40 คนนั้น มาขอสมัครเข้ารับการอบรม เพื่อให้ได้จำนวนตามต้องการ แล้วเลือกห้อง 2/3 เป็นห้องธรรมะเสียเลย แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงนั้นมิได้ต้องการมาปฏิบัติธรรมอะไรหรอก เพียงแต่ไม่ต้องการถูกย้ายออกจากห้อง หากการโหวตเลือกห้องธรรมะ เกิดเลือกห้อง 2/3 เข้า พวกเขาที่ไม่ได้เข้ารับการอบรม จะต้องถูกย้ายออกไป ดังนั้นจึงรีบมาเข้ารับการอบรม แล้วช่วยกันโหวตเลือกห้อง 2/3 กันเลย จะได้จบเรื่องได้อยู่ในห้องนี้ต่อไปชัวร์ๆ เมื่อเรื่องแดงขึ้นมาเช่นนี้ การจัดห้อง 2/3 เป็นห้องธรรมะ จึงต้องยกเลิกไป เพราะพวกที่แอบแฝงพากันถอนตัว เมื่อรู้ว่าความลับแตก ทำให้จำนวนผู้สมัครเข้ารับการอบรม เพื่อมาปฏิบัติธรรมจริงๆ รวมทั้ง3รุ่นจึงมีเพียงประมาณ 40 คน แม้ต่อมาจะรวมกับรุ่นที่ 4 แล้ว ก็ยังมีแค่ 60 คนเท่านั้น แต่ยังไม่ทันที่จะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับห้องปฏิบัติธรรม บรรดาผู้ที่ผ่านการอบรมทั้ง 4 รุ่น ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ตามห้องต่างๆในแดนชาย ซึ่งมี 8 ห้อง อยู่กันห้องละ 4-5 คนบ้าง หรือมากที่สุดก็มีประมาณ 10 คน ซึ่งยังไม่ถึง 10% ของจำนวนผู้ต้องขังในแต่ละห้อง จึงต้องเผชิญกับวิบากกรรมหลายๆอย่าง ที่ทำให้ถอดใจลาออกจากโครงการไป ในที่สุดแล้ว เหลือพวกที่ฝ่าคลื่นลมมรสุมมาได้เพียง 30 กว่าคนเท่านั้น สำหรับผู้เข้ารับการอบรมฝ่ายชาย ผู้เขียนเองไม่เคยได้ทราบมาก่อนเลยว่า ตำแหน่งที่นอนในแต่ละห้องเรือนนอนนั้น มีความหมายเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ต้องขังแต่ละคน เพราะเขามีระบบอาวุโสที่เคร่งครัดเข้มข้น ยิ่งกว่าพวกนักเรียนนายร้อยนายทหารตำรวจเสียอีก นั่นคือผู้ที่เข้ามาใหม่ในแต่ละห้อง ตำแหน่งที่นอนจะต้องไปอยู่หน้าห้องส้วม ซึ่งจะต้องฝึกทำสมาธิอย่างหนัก ที่จะให้สามารถข่มใจ เอาชนะผัสสะหรือสิ่งที่เข้ามากระทบทวารทั้ง3คือ 1. จมูกในการรับกลิ่น 2. หูในการรับเสียงราดส้วม หรือเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นขณะใช้บริการ และ 3. กายในการรับการสัมผัส ด้วยการโดนผู้ที่รีบร้อนมาใช้บริการ เดินสะดุด หรือในบางกรณีเจตนาเหยียบ ทำให้การจะนอนหลับอย่างผาสุกนั้นเป็นไปได้ยาก และเมื่อมีการเลื่อนชั้นอาวุโส จึงค่อยๆกระเถิบออกห่างจากห้องส้วมอยู่เรื่อยๆ จนได้ไปอยู่ใกล้ทีวี นอกจากนี้ แถวสำหรับที่นอนก็ยังมีการแบ่งชั้นวรรณะอีก ผู้อ่อนอาวุโสจะต้องนอนกลาง นอนแถวกลางๆ ไม่มีทางที่จะได้นอนแถวริมสองแถวที่ติดฝาผนัง การที่ได้ที่นอนติดฝาผนังนั้น สามารถเอาของใช้ส่วนตัววางข้างผนังเป็นการปลอดภัย จากการถูกคนที่เดินผ่านเตะกระเด็น หรือแขวนไว้กับผนังได้ในบางกรณี ซึ่งผู้ที่อยู่แถวกลางๆ จะไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นตำแหน่งที่นอนจึงเป็นทำเลที่จะได้มาจากความอาวุโสเท่านั้น แต่ทุกอย่างในโลกนี้ก็จะต้องมีข้อยกเว้นเสมอ ผู้อ่อนอาวุโสอาจได้ทำเลดีก็ได้ หากมีอาวุโสทางด้านการเงิน หรืออิทธิพลพอ นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ห้องธรรมะของผู้ชายก็ยังเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่ เพราะจำนวนผู้เข้าอบรมไม่ถึงระดับที่ต้องการเสียที แม้ว่าท่านผบ.เรือนจำจะได้แก้ไขสถานการณ์ด้วยการกั้นห้องเล็กในห้องใหญ่ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมที่ยังทนคลื่นลมอยู่ได้ประมาณ 30 คนนั้น ได้อยู่เป็นสัดส่วนเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน แต่ก็ยังเป็นชนกลุ่มน้อยในห้องนั้นอยู่ดี เพราะพวกที่อยู่ในห้องใหญ่ยังมีจำนวนถึง 80 กว่าคน จึงเกิดปัญหาหลายๆอย่างเนื่องจาก เสียงสวดมนต์ของพวกผู้ปฏิบัติธรรม รบกวนจิตใจของเขาบ้าง หรือการนั่งเจริญภาวนาของพวกนี้ เป็นที่ขวางหูขวางตาแก่เขาบ้าง บรรดาชนกลุ่มน้อยทั้งหลาย จึงต้องฝ่าคลื่นลมอยู่เป็นประจำ แต่ก็เป็นการดีสำหรับพวกเขา ที่ได้มีโอกาสฝึกสร้างขันติบารมีอยู่ทุกวัน ซึ่งทำให้พวกเขาเข้าถึงธรรมะได้มั่นคงกว่าผู้ปฏิบัติธรรมฝ่ายหญิงส่วนใหญ่ สุขเถิดแม่ชี แดนหญิงมีห้องนอนอยู่4ห้อง แต่ละห้องจุได้ประมาณ 25-30 คน ยอดผู้ต้องขังทั้งแดนจะอยู่ประมาณ 100-110 คน หลังจากการอบรม2รุ่นแรก นักปฏิบัติธรรมหญิงก็ได้ห้องปฏิบัติธรรมห้องแรก ด้วยจำนวน 30 คน จากนั้นมีผู้สมัครใจเข้ารับอบรมรุ่น3จำนวน 32 คน ทางผู้บังคับแดนหรือแม่นาย จึงจัดห้องปฏิบัติธรรมให้อีก1ห้อง ทันทีที่จบการอบรม ยอดผู้ปฏิบัติธรรมจึงมีสูงถึง 62 คน ในขณะที่ผู้ต้องขังทั้งแดนนั้นมีเพียง 100 คนเศษ แม้ว่าในจำนวน 62 คนที่เข้ามารับการอบรมนั้น จะมีบางคนที่ไม่ได้สมัครใจมา แต่ถูกแม่นายบังคับให้มา เนื่องจากปกติเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีพฤติกรรมที่แหวกแนวกว่าคนอื่นอยู่บ้าง หรือบางคนก็สมัครเข้ามาด้วยเหตุผลเดียวกับพวกห้อง 2/3 ของผู้ชาย คือเมื่อรู้ว่าแม่นายจะต้องใช้ห้องที่ตนนอนอยู่ เป็นห้องปฏิบัติธรรมห้องที่2 ก็รีบสมัครเข้ารับการอบรม แต่รวมยอดของพวกนี้ทั้งหมดแล้ว มีเพียง 5-6 คนเท่านั้นเอง และเมื่อได้มารวมกลุ่มกับพวกที่มีความตั้งใจจริง ในที่สุด ธรรมะก็ซึมซับเข้าไปในใจพวกนี้ สามารถยืนหยัดปฏิบัติเรื่อยมาจนพ้นโทษ หรือจนถึงทุกวันนี้ด้วยความเต็มใจ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผู้ปฏิบัติธรรมในแดนหญิงจะดำรงความเป็นชนกลุ่มใหญ่อยู่ตลอดเวลาที่เริ่มโครงการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2552 เรื่อยมา แต่กระนั้นก็ยังถูกชนกลุ่มน้อยกระทบกระเทียบเปรียบเปรยกระแนะกระแหนต่างๆนานา แต่ไม่รุนแรงเท่าฝ่ายชาย ผู้ปฏิบัติธรรมหญิงส่วนใหญ่จึงไม่แกร่งเท่าที่ควร เพราะไม่ได้เผชิญกับแบบทดสอบมากนัก แต่ในภาพรวมก็ก้าวหน้าไปได้ด้วยดี มีที่ถอดใจลาออกไปจากโครงการไม่ถึง 10% ชีวิตในแต่ละวันของฝ่ายหญิง แม้จะไม่ได้เจอบททดสอบมากเท่าฝ่ายชายก็จริง แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ต้องขังหญิง ไม่ว่าจะอยู่ในโครงการอาบน้ำจิตหรือไม่ จะต้องเจออย่างแน่นอน หากจะต้องอยู่ชดใช้กรรมในโลกสี่เหลี่ยมนี้เกินกว่า1 ปีขึ้นไป นั่นคือมักจะได้รับข่าวจากทางบ้านว่ามีคนมาขอยืมสามีไปใช้แล้ว บางรายก็ยืมเป็นการชั่วคราว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นชนิดที่ว่ายืมไปแล้วทำลืมไม่ยอมเอามาคืน จากสถิติตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการ พบว่าอัตราที่ผู้ต้องขังหญิงจะถูกคนขอยืมสามีไปใช้นั้น สูงกว่าอัตราที่ผู้ต้องขังชาย ถูกคนมาขอยืมภรรยาไปใช้ประมาณ10 เท่า จึงเป็นที่ทราบกันดีในหมู่ผู้ต้องขังหญิงว่า99%จะหนีสัจธรรมนี้ไม่พ้น พวกที่มาปฏิบัติธรรมก็จะเตรียมใจไว้ให้พร้อมที่จะเผชิญกับความจริงอันนี้ ส่วนพวกที่ไม่ได้เข้าโครงการปฏิบัติธรรม แต่ได้ยินแว่วๆจากการสนทนาธรรมของผู้ที่อยู่ในโครงการว่าเราจะต้องทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม พวกนี้จึงรีบรับเอาคำสอนนี้ไปปฏิบัติตาม ด้วยการเตรียมหากิ๊กจากแดนสำรองชาย เพื่อความไม่ประมาท และถือโอกาสแสดงพลังในการรักษาสิทธิสตรีด้วย นอกจากนี้บางคนยังเข้าใจถึงความเป็นอนิจจัง คือการหาความแน่นอนไม่ได้ อย่างซาบซึ้ง จึงได้เตรียมหากิ๊กเอาไว้เกินกว่า1คนในคราวเดียวกัน เพื่อความรอบคอบ เพราะภายในสี่เหลี่ยมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น การที่สามีที่อยู่ที่บ้านพยายามตีจากผู้ต้องขังหญิงนั้น เป็นเรื่องที่มีเหตุผลพอเข้าใจได้ เนื่องจากความซื่อสัตย์หรือความอดทนในการรอคอยของมนุษย์เพศชายนั้น มีน้อยกว่ามนุษย์เพศหญิง คือมีเพียงแค่1 ใน 10 หรือพูดง่ายๆว่าเพศหญิงมีมากกว่าเป็น10 เท่า แต่กรณีที่สร้างความงุนงงให้กับเพื่อนๆผู้ต้องขังหญิงทั้งหลายเป็นอย่างมากก็คือ ผู้ต้องขังหญิงผู้หนึ่งเข้าร่วมโครงการอาบน้ำจิตเป็นรุ่นแรก นับตั้งแต่พฤศจิกายน 2552 จากนั้นก็เข้าร่วมกิจกรรมมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการถือศีล8ตลอดพรรษา คือช่วงกรกฎาคมถึงตุลา 2553 ต่อด้วยโครงการคนดีของพ่อ 99 วัน คือ 12 ธันวา 2553 ถึง 21 มีนา 2554 ซึ่งเธอก็ได้ตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้ว่า เธอจะถือศีลแปดตลอดไป จนกว่าจะพ้นโทษ ซึ่งคาดว่าจะเป็นประมาณปีพ.ศ. 2556 ตลอดเวลาที่ผ่านมาเกือบ2 ปีที่เธอเข้าโครงการ และที่เธอถือศีลแปดติดต่อกันมากว่า 6 เดือน ก็ไม่มีการทัดทาน หรือคัดค้านจากสามีของเธอที่อยู่ในแดนชาย แต่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรม แม้เมื่อเธอเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมแบบเข้มข้น พี่สอนน้องที่ทางเรือนจำพะเยาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 พฤษภาคม ถึง 5 ธันวาคม 2554 เป็นเวลาเกือบ 7 เดือน ก็ไม่ได้มีคำคัดค้านใดๆจากผู้เป็นสามี เมื่อเพื่อนๆผู้ปฏิบัติธรรม โครงการพี่สอนน้องกว่าครึ่ง ตัดสินใจโกนหัวบวชชีพุทธ แทนที่จะเป็นชีพราหมณ์ตามที่เคยปฏิบัติกันมา เธอจึงขอเข้าขบวนการเนกขัมมบารมีด้วย เมื่อกลางเดือนมิถุนายน แต่สิ่งที่เธอได้รับเป็นรางวัลในการทำความดีก็คือ ในวันรุ่งขึ้นจากที่เธอโกนหัว เธอได้รับจดหมายจากสามีเธอ แสดงความจำนงขอแยกทางกับเธอ และเพื่อเป็นการยืนยันการแยกทาง ด้วยเกรงว่าโนติสจะไม่ถึงมือเธอ วันต่อมา เขาผู้นั้นได้มายืนร้องเพลง สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดหนา อยู่หน้าแดนหญิง เพื่อเป็นการกล่อมขวัญว่าที่อดีตภรรยาอีกด้วย